สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมขอนำเอาบทความจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ ประจำวันเสาร์ที่ 21 ตุลาคม 2566 เขียนโดยคุณผักกาดหอมมานำเสนอครับ หรือต้องสาปแช่ง วันเวลาช่างผ่านไปไวจริงๆ ไทยโพสต์อยู่มา 27 ปี จากนั่งเคาะแป้นพิมพ์เครื่องพิมพ์ดีดเสียงดังสนั่นลั่นทุ่ง วันนี้นั่งกดคีย์บอร์ดคอมพิวเตอร์เงียบกริบ ดูเรียบร้อยราวกับอยู่คนละโลก ครับ ไทยโพสต์เวียนว่ายอยู่กับข่าวสารบ้านเมืองมาครบ 27 ปีแล้ว และกำลังก้าวสู่ปีที่ 28 บนความเปลี่ยนแปลงตั้งแต่แรกมาจวบจนวันนี้มากโขอยู่ จากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์เพิ่มเติมด้วยไทยโพสต์ออนไลน์ตามด้วยไทยโพสต์ทีวี จะว่าทีวีก็ไม่เชิง เพราะเผยแพร่ผ่านช่องทาง YouTube TikTok และ Facebook ถามว่าต้องปรับตัวเยอะไหม คำตอบคือโคตรเยอะ เรื่องนั่งพูดหน้าจอไม่เคยอยู่ในความคิด แต่ก็ต้องทำ นักข่าวในสนามข่าวทุกวันนี้ไม่ใช่นักข่าวหนังสือพิมพ์อีกต่อไป แต่เป็นนักข่าวทุกแพลตฟอร์ม ข่าวสารปัจจุบันราวกับพายุพัดกระหน่ำจนแทบไม่มีเวลาหายใจ ไหนจะต้องสู้กับ fake news ที่ดันได้รับความนิยมสูงในโลกโซเชียล เดี๋ยวนี้ fake news ไม่ได้เกิดจากความผิดพลาด แต่ส่วนใหญ่มาจากเจตนา เพื่อผลประโยชน์ทางการเมืองหรือไม่ก็ธุรกิจ ตามแก้กันไม่ไหวครับ ไม่เฉพาะไทยเป็นกันทั่วโลก แต่ก็แปลกมีสิ่งหนึ่งแทบจะไม่เปลี่ยนเลยนั่นคือนักการเมือง เคยเป็นอย่างไรก็ยังคงเป็นอย่างนั้น มีอำนาจขึ้นมาเมื่อไหร่ จ้องจะงาบทุกวินาทีที่มีโอกาส ก็ไม่เป็นทุกคนหรอกครับ แต่ส่วนใหญ่เป็นเช่นนั้น วันนี้ยังหนีไม่พ้นเรื่องแจกเงินดิจิตอลหัวละ 10,000 บาท นโยบายที่เริ่มต้นด้วยสารพัดปัญหาจากน้ำมือรัฐบาลเอง จากที่สงสัยกันแค่เรื่องจะเอาเงินมาจากไหน วันนี้มันไปไกลกว่านั้นมากแล้วครับ คือความโปร่งใสในการดำเนินนโยบาย มีการส่งเสียงหนาหูขึ้นว่า นโยบายนี้มีช่องโหว่อาจทำเงินแผ่นดินสูญไปนับพันนับหมื่นล้าน ซ้ำรอยโครงการรับจำนำข้าว หรืออาจถึงขั้นทำเศรษฐกิจไทยล่มสลาย เสียงเตือนว่ารัฐบาลอาจพาชาติเข้าสู่หายนะมีให้เห็นรายวัน วันนี้ 20 ตุลาคม ศาสตราจารย์นายแพทย์ประเวศ วสี ราษฎรอาวุโส เขียนบทความเรื่องแจกงานดีกว่าแจกเงิน สร้างสัมมาชีพเต็มพื้นที่คือจุดคานงัดประเทศไทย รายละเอียดตามนี้ครับ นักเศรษฐศาสตร์ค้านกันตรึมในนโยบายแจกเงินคนละ 10,000 บาท เป็นเงิน 500,000 กว่าล้านบาท กลัวคนไทยจะเป็นหนี้หัวโต แต่แก้ปัญหาประเทศไม่ได้จริง ที่แก้ปัญหาได้จริงคือสร้างสัมมาชีพเต็มพื้นที่ เมื่อทุกคนมีงานทำ มีรายได้ หลุดหนี้ มีเงินออม ก็หายจน อยู่ดีมีสุข มีอำนาจซื้อมาก เศรษฐกิจมหภาคก็จะเติบโตและมั่นคง เพราะอยู่บนฐานที่แข็งแรงของเราเอง ไม่ใช่พึ่งตลาดโลกเป็นหลัก ซึ่งพลิกผันและวิกฤตง่าย รัฐบาลก็จะเก็บภาษีได้มาก โภคทรัพย์จะเต็มท้องพระคลัง การสร้างสัมมาชีพเต็มพื้นที่ก็ไม่ยาก ถ้าเป็นนโยบายของรัฐบาล โดยระดมกำลังของทุกฝ่าย ระดมเทคนิคและวิธีการทั้งหมดที่จะสร้างงาน ระดมการจัดการทั้งหมด นายกรัฐมนตรีต้องเป็นผู้นำทิศทางนโยบาย ให้ทุกองคาพยพของประเทศ มีความมุ่งมั่นร่วมกัน คนไทยไม่เคยมีความมุ่งมั่นร่วมกัน ไปคนละทิศคนละทาง ประเทศจึงติดอยู่ในวิกฤตเรื้อรัง เมื่อใดคนไทยมีความมุ่งมั่นร่วมกัน จะเกิดพลังประดุจแสงเลเซอร์ ทะลุทะลวงอุปสรรคไปสู่ความสำเร็จ นายกรัฐมนตรีจึงไม่ควรบริหารจิปาถะ ซึ่งจะหมดแรงและไม่สำเร็จ แต่ต้องมีวิสัยทัศน์ว่าอะไรเป็นจุดคานงัดประเทศไทย และเป็นผู้นำที่สื่อสารให้คนไทยทั้งประเทศ มีความมุ่งมั่นร่วมกันที่จะจุดคานงัดนั้น จุดคานงัดประเทศไทยคือการสร้างสัมมาชีพเต็มพื้นที่ หายจนทั่วหน้าลดความเหลื่อมล้ำ ทุกคนมีเงินในกระเป๋าเพิ่มขึ้น รวมทั้งรัฐบาลด้วย ไม่มีความเสี่ยงต่อการเป็นหนี้หัวโตและความล้มเหลวเหมือนการแจกเงิน แจกงานดีกว่าแจกเงิน ครับ แต่ดูเหมือนว่านายกรัฐมนตรีไม่ใช่ผู้นำทิศทางนโยบาย เพราะผู้นำตัวจริงอยู่ชั้น 14 โรงพยาบาลตำรวจ อะไรอะไรก็ทักษิณ อย่าคิดว่าพูดลอยๆ สักแต่โยนให้ทักษิณ เป็นเรื่องจริงครับ จะไม่จริงได้ไง ถ้าไม่ใช่ทักษิณ ป่านนี้นอนคุกไปแล้ว ไม่ได้นอนห้อง VIP ติดแอร์เย็นฉ่ำมาร่วม2 เดือนเต็มหรอกครับ นี่คือความอัปยศที่หลายฝ่ายรวมหัวกันสร้างขึ้น โดยไม่สนใจสายตาประชาชน เราอยู่ในยุคไหนกันนี่ เคยคิดไหมครับ หากเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในรัฐบาลยุคลุงตู่จะเป็นยังไง ด่ากันเป็นเดือนไม่จบ จำยุทธการเด็ดหัวสอยนั่งร้านของพรรคเพื่อไทยได้หรือเปล่าครับ น่าจะเหมาะกับสถานการณ์ในวันนี้มากกว่า ก็อย่างที่เห็น หัวอยู่ชั้น 14 โรงพยาบาลตำรวจ ถ้าจะเด็ดต้องจับนั่งร้านมาเขย่าดูก่อนว่าอมอะไรไว้ในปาก แต่ก็เอาเถอะครับ ยิ่งอยู่นานก็ยิ่งถูกตั้งคำถามเยอะ โดยเฉพาะกระทรวงยุติธรรม กรมราชทัณฑ์ โรงพยาบาลตำรวจ รวมไปถึงรัฐบาล อย่าคิดว่าจะเก็บความลับไว้ได้ตลอดกาล ครับ ที่จริงแล้ว บทความของหมอประเวศไม่มีอะไรซับซ้อน เราเคยชินกันดีอยู่แล้วจากประโยคที่ว่า นักการเมืองยื่นปลา พระราชายื่นเบ็ด ครั้งนี้เป็นการพิสูจน์ให้เห็นอีกคราวว่า นักการเมืองยังคงแก้ปัญหาง่ายๆด้วยการแจก ไม่สนใจสร้างคน ไม่หยิบยื่นให้ประชาชนสามารถยืนด้วยลำแข้งตัวเอง แต่การแจกรอบนี้มันสาหัสเหลือเกิน ต่างกับพระราชา เพราะวิธีการของพระราชาคือสร้างคนเพื่อสร้างเครื่องมือไปจับปลา หากรัฐบาลเศรษฐายืนกรานเอาเงิน 5.6 แสนล้านไปละลายลงแม่น้ำ โดยไม่ฟังเสียงทัดทานใดๆ อีกหน่อยคงไม่มีใครเตือนแล้ว เขาจะสาปแช่งแทน ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ เขียนโดยคุณผักกาดหอมมานำเสนอทุกวัน สวัสดีครับ สำหรับผู้ที่ชื่นชอบกระเป๋าผ้า ซึ่งทำจากผ้าทอญี่ปุ่นและผ้าลิขสิทธิ์ เน้นความประณีตสวยงามอย่างมีระดับ เป็นงานทำมือนับได้ว่าเป็นงานหนึ่งเดียวในโลก เพราะแต่ละใบจะไม่เหมือนกัน นอกจากนี้แล้ว เราสามารถออกแบบและตัดเย็บให้ได้ตามที่คุณต้องการ สวยทุกใบ เพราะใช้ใจทำ มีเพียงใบเดียวที่เป็นเอกลักษณ์ส่วนตัวของคุณ สนใจสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ K-OM Studio โทร 091-853-4455 ส่งทั่วประเทศ